ตอนนี้กำลังเป็นที่พูดถึงในสื่อโซเชียลลาวนะหลังจากที่ประธานประเทศเคยสั่งว่าหลังจากครบกำหนด1เดือน ค่าเงินกีบจะต้องแข็งค่าขึ้นอย่างแน่นอน ก่อนหน้านี้คนลาวหลายคนก็ต่างออกมาแสดงความดีใจกันยกใหญ่ค่ะ ว่าค่าเงินกีบนั้นจะแข็งค่าขึ้นแล้ว แต่ว่าความเป็นจริง ตอนนี้หลายๆคนก็ต้องยอมรับค่ะ ว่าเศรษฐกิจและค่าเงินกีบนั้นไม่ได้เป็นไปตามที่ประธานประเทศได้กล่าวเอาไว้ โดยในสื่อลาวนะคะก็ได้พูดถึงว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศกว่า 90% ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมีฐานะปานกลางจนถึงฐานะยากจน ตอนนี้ก็ต้องเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจที่ค่อนข้างจะย่ำแย่ลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นมา เพราะว่าระบบการเงินของสปป.ลาวนั้นมีปัญหาที่ได้รับผลกระทบจากภาระหนี้สิน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นหนี้สินต่างประเทศที่สร้างขึ้นจากภาครัฐนั่นเอง ทำให้เงินตราต่างประเทศที่มีอยู่ในระบบการเงินของสปป.ลาวลดน้อยถอยลงอย่างต่อเนื่อง ส่งผลต่อทุนสำรองระหว่างประเทศ และเงินตราต่างประเทศในสปป.ลาวที่มีจำนวนลดน้อยลง ทำให้ในที่สุดค่ะเข้าสู่ปัญหาภาวะขาดแคลน แล้วก็มีเงินตราไม่เพียงพอสำหรับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในสปป.ลาว โดยมีคนลาวหลายคนนะคะมาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ บอกว่าคนลาวรู้อยู่แล้ว โดนหลอกมากว่า 50 ปี ก็ยอมโดนหลอก แล้วก็ต้องโดนหลอกอีกต่อไป มีคนลาวบางคนมาแย้งนะคะ บอกว่าจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้หลอกเลย แต่ว่าเขาทำไม่ได้จริงๆ ต้องยอมรับแหละว่าไม่มีความสามารถ บางคอมเมนต์ค่ะ คนลาวก็บอกว่าประธานประเทศปลดปล่อยแล้ว แต่จริงๆ คือรวบอำนาจของประชาชนเอามาไว้ในมือนั่นเอง บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าชมเชยจริงๆ ท่านผู้นำแก้ปัญหาได้ดีอีหลี ทำแบบนี้ต่อไปอีก10 ปีได้เลย ผู้นำสลาดส่องไซเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นวิบัติ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ได้มีการประกาศค่ะว่าลาวจะตั้งธนาคารทองคำสร้างเป็นคลังทองคำขึ้นมาใหม่ โดยเป็นคลังทองคำสำรองครั้งแรก เพิ่มเสถียรภาพทางการเงิน แล้วก็พยุงค่าเงินกีบ หลังจากที่แผนที่คาดเอาไว้นะคะ ว่าค่าเงินกีบเนี่ยจะสามารถกลับมาแข็งค่าได้ภายใน1เดือน แต่ดูเหมือนว่านโยบายที่วางเอาไว้จะไม่สำเร็จตามที่ตั้งเป้าหมายค่ะ โดยทางด้านสำนักข่าวซินหัวของจีนก็ได้มีการเปิดเผยว่าตอนนี้รัฐบาลของลาวได้จัดตั้งลาวบูลลี่แบงค์เพื่อสร้างคลังทองคำสำรองขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศ โดยการจัดตั้งในครั้งนี้ค่ะ เพื่อเพิ่มเสถียรภาพทางการเงิน เสริมความแข็งแกร่งให้กับค่าเงินกีบที่ได้อ่อนค่าลงอย่างหนัก โดยจะมีการเปิดให้บุคคลและนิติบุคคลนำทองคำมาฝาก แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์หรือบริการทางการเงินอื่นๆ ที่ออกโดยธนาคาร จะทำให้ธนาคารนั้นมีบทบาทกลายเป็นศูนย์กลางในตลาดทองคำของลาวมากขึ้น นอกจากนี้ธนาคารทองคำแท่งจะสร้างมาตรฐานในการซื้อขายและการลงทุนทองคำเพื่อดึงดูดผู้ที่สนใจทั้งในและต่างประเทศโดยสื่อดังหนังสือพิมพ์ลาวพัฒนาก็ได้มีการเขียนบทความเกี่ยวกับการตั้งธนาคารทองคำค่ะบอกว่านี่จะเป็นการช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจของชาติโดยมีคนลาวหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่าทำไมถึงตั้งธนาคารทองร่วมกับรัฐที่ไร้ความสามารถแบบนี้การทำธุรกิจกับเอกชนบนพื้นฐานความคิดของตัวเองทำให้ประชาชนอ่อนแอรวมถึงบุคลากรและผลิตภัณฑ์ก็ไม่ต่างอะไรกับธุรกิจไฟฟ้าน้ำมันและก็น้ำไม่ได้ทำเพื่อคนในประเทศชาติจริงๆจะเรียกร้องสิ่งนั้นเพื่อทำไมในเมื่อเป็นเพียงความคิดเท่านั้นเพราะฉะนั้นความหวังที่จะทำให้ค่าเงินกีบนั้นแข็งค่าขึ้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยบางคอมเมนต์ค่ะคนลาวก็บอกว่าหรือว่าเป็นรัฐวิสาหกิจเพราะว่าข้าราชการเป็นคนมาจัดการจะให้จัดการให้ทั้งหมดก็คงจะยากแต่ว่าถ้าเกิดให้เอกชนมาบริหารก็คงจะดีกว่าจะได้มีเสรีภาพในการดำเนินธุรกิจและมีความทันสมัยจะได้พัฒนาองค์กรให้ดีมากยิ่งขึ้นคนลาวบางคนก็บอกว่าถ้าให้รัฐบาลดำเนินการเร็วก็คงจะเป็นไปได้ค่อนข้างยากการทุจริตจะจบลงแล้วหรือเปล่ามาตั้งองค์กรที่ดีกันเถอะบางคอมเมนต์ค่ะคนลาวก็บอกว่าคงน่าจะมีรัฐที่ลงทุนไม่เพียงพอก็เลยต้องหาเอกชนมาร่วมทุนแต่จริงๆเนี่ยการดำเนินการทั้งหมดก็ต้องเป็นการดำเนินการโดยรัฐอยู่ดีบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าธนาคารทองคำจะช่วยเศรษฐกิจของชาติได้อย่างไรในเมื่อทองที่ฝากนั้นเป็นของประชาชนไม่ใช่ของรัฐหน่อยแต่ว่ารัฐบาลจะจ่ายดอกเบี้ยให้กับประชาชนไม่เข้าใจตรงนี้ช่วยมาอธิบายให้ละเอียดได้ไหมประชาชนทั่วไปไม่เข้าใจหรือว่าจะทำเหมือนกับในอดีตหาเงินให้ประชาชนไปซื้อแล้วก็ปิดร้านทองนี้พอทองขึ้นจนราคาเท่าเดิมประชาชนก็เหมือนกับไม่ได้อะไรเลยบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าไหนบอกว่ามีทองคำเหลือ 500-1,000 ตันที่ยังไม่ได้ทำการขุดเหมืองบอกว่าลาวนั้นเป็นหนึ่งในประเทศชั้นนำของโลกทางด้านการทำเหมืองและการผลิตทองคำอยู่ในอันดับที่ 3 ของอาเซียนและก็อยู่เป็นอันดับที่ 6 ของเอเชียขั้นตอนการทำเหมืองแร่เนี่ยเป็นของคนลาว 100% หรือเปล่าแล้วก็พวกนักวิชาการนักสำรวจเทคโนโลยีเครื่องกลต่างๆเป็นของคนลาวหรือเปล่าซึ่งนั่นแหละเหตุผลที่ฉันคิดนะเหมือนกับว่าลาวเหมืองแร่ที่ต่างชาติเข้ามาลงทุนคนลาวนั้นโดนหลอกทั้งหมดรายได้ไม่ได้เข้ารัฐ 100% อยากจะรู้จริงๆว่าได้เพียงแค่กี่เปอร์เซ็นต์ มีเงื่อนไขช่องว่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการนักธุรกิจลาว ที่มีการจ้างประเมินจำนวนก่อน คำตอบก็คือ ถ้าเกิดมีการสร้างจริงๆเนี่ยใครจะเป็นคนได้ประโยชน์กันแน่ บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าการที่ลาวเนี่ยมาตั้งธนาคารทองคำคิดว่าน่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่งแหละ เพราะว่าการใช้เงินกีบผูกกับราคาทองคำก็เป็นการรักษาเงินกีบ และอีกทางหนึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลือกของการลงทุน นอกจากการถือเงินตราต่างประเทศ ซึ่งสิ่งที่สำคัญคิดว่ารัฐลาวจะต้องสร้างความเชื่อมั่นและความโปร่งใสให้กับประชาชนบางคอมเมนต์ค่ะคนลาวก็บอกว่าชมเชยอยากจะทำให้สำเร็จ แต่คิดว่าน่าจะยากนะ เห็นช่องว่างมากมาย รัฐก็มีแนวคิดแบบไหนก็ไม่รู้ แล้วทองคำที่นำไปฝากจะมีการคุ้มครองหรือเปล่าก็ไม่รู้ คนลาวบางคนก็บอกนะคะ บอกว่าการที่ประเทศเนี่ยให้ต่างชาติเข้ามาลงทุน แต่ว่าคนลาวเนี่ยกลับไม่ได้อะไรเลย ทุกวันนี้ในการลงทุนในสปป.ลาว มีแต่จีนกับเวียดนาม ทรัพยากรธรรมชาติก็มีแต่บริษัทต่างประเทศมาขุดไป ส่วนคนลาวนั้นไม่มีอะไรเหลือเลย ขนาดที่ดินรัฐยังไม่ให้ประชาชนเข้าไปทำกิน ทำไมถึงปล่อยให้เอกชนที่มีแต่บริษัทเอกชนเข้ามาทำให้เศรษฐกิจลาวนั้นกลายเป็นปัญหาเงินเฟ้อ หรือว่ารัฐลาวนั้นไม่เข้มงวดแล้วก็ไม่ใช้กฎหมายกับคนอื่น จริงๆแล้วทองคำในสปป.ลาวไม่ได้ขาดแคลนเลย จำนวนทองถึงแม้จะมีไม่มากนัก แต่ก็เป็นประโยชน์กับประเทศชาติ อยากให้เศรษฐกิจลาวฟื้นตัวสักทีจะได้มีความแข็งแกร่งทางด้านเศรษฐกิจ หวังว่าการจัดตั้งธนาคารทองคำครั้งนี้ รัฐลาวจะตั้งใจแล้วก็แก้ไขปัญหาอย่างถูกต้องคนลาวบางคนก็มาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าจะออกมาตรการอะไรมาก็ขอบอกว่าคงเหมือนเดิม ธนาคารเนี่ยไม่ใช่ของรัฐบาล แต่ว่าเป็นธนาคารทองที่ตั้งขึ้นส่วนตัวเหมือนเดิมนั่นแหละ ใครจะเอาอะไรไปฝากก็ต้องดูให้ดีๆละกัน ขอกล่าวไว้ล่วงหน้าเลยว่ายินดีและชมเชย ขอให้ธุรกิจที่จัดตั้งขึ้นเกิดดอกเกิดผล เงินกีบลาวขอให้แข็งค่าขึ้นเรื่อยๆ ร่วมกับเอกชนช่วยสร้างให้รัฐบาลเนี่ยมีความมั่นคงมั่งคั่งด้วยเถอะ